พัดลมอยู่ด้านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เสื้อพร้อมค่ะ พร้อมที่จะลุยทำงานนะคะ เห็นบอกค่ะ เสื้อมีพัดลมค่ะ วันนี้ไปถอยเสื้อมีพัดลมมา ซื้อพัดลมคล้องคอเฉยๆไม่พอใจค่ะ เลยต้องการซื้อเสื้อที่มีพัดลมด้วยนะคะ ตอนนี้จะเปิดให้ดูค่ะ ช้าไปหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเวลานี้ร้อนค่ะ ร้อนมากๆเลยอะไรนะคะ เลยจะซื้อเสื้อที่มีพัดลมนะคะ อันนี้เป็นเสื้อค่ะ ไม่ต้องดูไซส์นะคะ ไซส์ใหญ่มากเกินไป ไม่ต้องดูไซส์ อันนี้เป็นอะไรนะคะ พัดลมเป็นพัดลมค่ะ เป็นพัดลมแล้วก็จะมีแบตเตอรี่ข้างในค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะเดี๋ยวจะนั่งก่อนพัดลมจะเปิด อันนี้เป็นพัดลมค่ะ เป็นพัดลมนะคะ จะเปิดให้ดู จะเอามาติดเสื้อค่ะ เอามาติดเสื้อแล้วก็ไปทำงานเห็นไหมคะอันนี้เป็นพัดลมสองตัวค่ะ แกะให้ดูก่อนเนาะ เป็นพัดลมเลยค่ะเด็ก ติดไว้ข้างในเสื้อค่ะ เดี๋ยวจะติดให้ดูค่ะ อันนี้ พัดลมสองตัวข้างเอวค่ะ อันนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ว้าวแบตเตอรี่อ๋อ แบตเตอรี่มี ติดอยู่ อะไรด้วยเหรอไม่รู้ไม่อะไร ขอเปิดดูก่อน ยังไม่อธิบาย โอ้ นะ อ๋อแบตเตอรี่อะไร แบตเตอรี่ตู้ อันนี้แบตเตอรี่ค่ะ อันนี้แบตเตอรี่ตู้ <laughs> แบตเตอรี่ อันนี้สายเสียบค่ะ สายเสียบชาร์จไฟนะคะ นี่สายเสียบคิดว่าเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์สายเสียบอ่ะสายเสียบจริงๆค่ะ อันนี้เป็นสายชาร์จไฟนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ อันนี้ก็เสียบคล้ายๆอะไรนะคะ มือถือค่ะ เสียบปลั๊กไฟกับมือถือเราได้ค่ะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เสียบที่อะไรนะคะ ที่นี่ ที่ปลั๊กพัดลมเสียบต่อที่ปลั๊กพัดลมนะคะ ตอนนี้จะแกะเสื้อก่อนนะคะ แกะเสื้อก่อนเลยค่ะเลย แกะเสื้อก่อนอันนี้เป็นเสื้อไม่มีแขนนะคะ เพราะว่า Bunsom ไม่อยากจะได้มีแขน เพราะว่ากลัวเกะกะเวลาทำงาน จะมีเกลียวหมุนอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุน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 แล้วก็เปิดได้อย่างนี้ แล้วก็จะมาครอบที่เสื้อนะคะ จะมีรูเสื้ออยู่ด้วยค่ะเด้อ มาครอบข้างนอกเพื่อที่ไม่ให้อะไรนะคะ ใบพัดพัดลมเกาะโดนตัวเราค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ หมุนเหรอคะหมุนหมุนหมุนพัดลม แน่นแล้วค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ สองข้างนะคะ หมุนอย่างนี้ มันออก แล้วก็ใส่เสื้อจะมีอะไรนะคะ จะมีสอง โอ้ ซอกอะตาราชิใช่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 เดี๋ยวนี้ อันนี้เอาใส่ข้างนอกค่ะ เป็นที่เหมือนกับพัดลมเรานะคะว่าเวลานี้นะเขาทำแบตเตอรี่เล็กๆค่ะ แล้วก็เบา แล้วก็ใส่สบายๆค่ะ สมัยก่อนนี้จะเป็นเสื้อก็จะหนักๆ ใส่เสื้อเฉยๆก็ใกล้เกือบจะกิโลค่ะ แต่ว่าเวลานี้หมายถึงค่ะ เบาเบาที่สุดแต่ว่าก็ใช้ได้ประมาณ3-4 ชั่วโมงใช่ไหม
แล้วแต่แรงอย่างไร แรงที่สุด
หรือว่า
3.5 ชั่วโมง
เร่งเครื่องหรือว่า ทำอะไรนะคะทำเบาๆมีเก็บไฟได้ อันนี้ก็จะเสียบปลั๊กไฟเพื่อที่ให้ พัดลมเวลาใช้งานนะคะเสียบปลั๊กเพื่อที่ให้อะไรนะคะไม่ให้โดนอะไรนะ ให้ลมให้ไฟมาค่ะ ให้ไฟแบตเตอรี่มานะคะ เสียบอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ จะเสียบที่แบตเตอรี่อีกทีนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ เวลาเราชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วก็จะโอ้มีไฟด้วยเขาชาร์จให้เสร็จนะคะ เสื้อนี้คิดว่าใส่ได้เลย ไหน Bunsom ลองชิมก่อนค่ะ ชิมก่อน อุเดชินะ ดอกกันนะ เวลานี้ร้อนค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำงานแทบโอ้ แบตเตอรี่นี้เอาใส่ไว้ที่ pocket ข้างในค่ะจะมีที่เสื้อนะคะ ที่ใส่อะไรนะคะแบตเตอรี่ได้ค่ะ ใส่แบตเตอรี่ข้างในนี้ได้ค่ะ มีกระเป๋าให้ด้วยค่ะ เสื้อนี้เขาทำเพื่อที่อะไรนะคะ ใส่ ของเพื่อที่แบบอันนี้ใช่กระเป๋านี้หรือเปล่าใช่เนาะคิดว่าใช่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 ค่ะ ลองใส่ดูด้วยค่ะเด้อ ว่าจะเย็นสักแค่ไหนเอ่ย ปิดก่อนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ อันนี้เลขเปิดสวิตช์ไฟเหรอคะ จ้าหรือจะกดปุ่มแล้วก็จะปล่อยไฟเข้านะคะ จะลองดู รอสักครู่นะมาแล้วค่ะ เห็นบ่เห็นไหมคะเห็นไหม เย็นเย็นค่ะ เย็นดีเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะพัดลมอยู่ด้านข้างพัดลมอยู่ด้านข้างโอ้โมเดล <laughs> โอ้อันนี้เป็นจะใช้ ไฟแรงหรือว่าอะไรนะ ให้พัดลมเย็นๆโอ้เย็นดีเหมือนกันค่ะ เย็นดีเย็นดี โอ้ ซูซูซี่พองนี่ไหม โบจะมีอะไรนะคะ ถ้าอยากจะให้หัวเย็นจะทำได้ โอ้มีผมด้วย <laughs> มีผมออกมาด้วย จะปิดมาขึ้นมาที่อะไรนะคะ ที่คอด้วยแล้วก็ที่ถ้าเราใส่โบใส่หมวกอย่างนี้นะคะ จะเย็นมาถึงหัวเราค่ะ เพราะว่าลมจะขึ้นมาตรงคอเราได้ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะผม Bunsom จะปิว ถ้าไม่มีหมวกนะก็จะเย็นได้แค่คอเฉยๆแต่ถ้ามีหมวกจะเย็นได้ถึงหัวค่ะถึงผมถึงหัวเราครอบหัวได้นะคะ แบตเตอรี่นี้ก็ไอ้ที่กดปุ่มต้องใช้ในกระเป๋าไว้ก่อนนะคะใส่ในกระเป๋าไว้ก่อนนะคะเก็บไว้อย่างนี้ได้ค่ะ ใส่ในกระเป๋าอย่างนี้ได้แล้วก็ เย็นได้ถึงหัวค่ะอย่างนี้ เย็นแล้วเย็นแล้วค่ะบ๊ายบาย ให้ดูให้ดู